พื่อนก็เลยวิ่งมาตามว่าบางผางโทรมานะ
อืม
พอเข้าไปปุ๊บหยิบโทรศัพท์มาใช้แอบใครข้างตู้ว่ารักแทงเลย
อืม
พูดคำนี้
ต้นสายที่โทรเข้ามานั่นคือเสียงที่เขาพูดว่ารักแทงเลย
รักแทงเลยแค่นั้น
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เราไม่มีประสบการณ์นะ
เออ
เราโทษครั้งแรกด้วย
ครับ
เราสาดหมดเด็กในบ้านนี้เลยไม่สน
ไม่คุยก่อนไม่บอกเหตุผลไม่บอกอะไรก่อนไปถึงปุ๊บใส่เลย
เรียกเข้ามาในบ้าน ไม่บอกไม่ ตบในบ้าน
อืม
มีอยู่เคสหนึ่งเคสน่าจะหนักมีโทรศัพท์เริ่มติดต่อทำของผิดนอกเรือนจำ
เริ่มต่อของผิดกฎหมายอยู่ข้างนอกอ่ะนะครับเข้ามาเรือนจำ
ต่อของผิดกฎหมาย นี่จังหวะพี่ที่ว่าบ้านเดียวกันเขาทำอยู่ผมยังไม่ทำเขาต่อกันคือเด็กในแดนเนี่ย
ครับ
ต่อไปต่อมาไปโดนถูเคียวเข้า
อืม
ถูเคียวเยอะด้วยนะ
ครับ
20 หรือ30ลูก
ถั่วเขียวหมดเลย
ถูเคียวหมดเลย
โอ้โห
ใช่ไหมนะโอ้โหเขาโทรสั่งคนข้างนอกตามล่าเลยนะมันไม่ทันก็เลยเอาไอ้ตัวกลางเนี่ยตัวที่ต่อมาเนี่ย
อืม ที่ต่อที่
มานั่งในบ้านปฏิเสธอย่างเดียวว่าไม่รู้ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้สั่งอะไรเนี่ยผมก็นอนอยู่เรื่องผมนอนอยู่ชั้นสองก็เรียกมาในบ้านเลยแหละพวกพี่ๆเขามาล้อมหมดแหละเพราะว่าพี่เรื่องอะไรกันนะเขาเล่าผมฟังเจอถูกเคียวโดนถูกเคียวกันนะก็ลุกขึ้นนั่งบนโต๊ะหยิบรองเท้าใบมาใส่ชาติเอาไงเอาโทรศัพท์ โทรติดต่อให้กลับมาให้ด่วนมาด่วนเลย
อืม
ถ้านั่นมันก็ให้โอนเงินกลับมาให้พี่เขาทุกบาททุกตังค์ห้ามขาดนะในวันนี้นะ มันทำไม่ได้อะเขามันไม่รับมันไม่ทำอะไรทั้งสิ้นมันไม่รู้อย่างเดียวไม่รู้อย่างเดียวโอ้โหชื่อมาเวียนเตะกันอะในบ้านเพชรเจ้าที่ก็อยู่นะคือเราขออนุญาตเลยอะ
อืม ครับ มันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อ่ะกับถั่วเขียวครั้งนี้
โอ้โหเยอะนะตอนนั้นงานแพงตอนนั้น
ครับ
งานน่าจะลูกละ19
อืม
มัน10-20ลูก
โอ้ย
เงินมหาศาลโอ้เขาโอนเงินดาวไปหลักล้าน
ครับ
เตะเชื่อไหมบนเตะกันนะแบบว่าแข็งมากคนคนเดียวคนเตะกัน
ครับ
7-8 คนเตะจนแบบว่าเจ็บตีนแล้วนะไม่ไหวคือไอ้หนุ่มนครถมอยู่กับผมคนหนึ่งมึงไปเอามีดโกนมาไปมีดโกนแล้วหยิบเหล็กของกูมาด้วยเหล็กของผมคมกริบเลยหยิบมีดโกนมาให้หนุ่มโกนหัวโกนหมดเลยแล้วนั่งหน้าตาบวม แตกหมด
ก็คือว่า
โอ้โหช้ำโอ้มันก็ยังนั่งให้เตะ
สะง่องแล้วอะ ครับก็ไม่หลับไม่ล้มไม่ฟุบไม่พับเลย
อะไรเขา โอ้ไม่สลบด้วยแข็ง
อืม
ไม่นั่นร้องโอ๊ยไอโอ๊ยไออย่างเดียว
อืมอืม
ปิดเก็บหน้าเก็บตาอย่างเดียวเวียนเตะกันไปว่าไปนั่งทีละคนนะคนเตะไปนั่งเบื่อแล้ว
ครับ เตะจนเมื่อยเอาง่ายๆ
ไม่รู้จะเอาเงินกลับมาได้ยังไงเอา
อืมอืมอืม
พอโกนหัวเสร็จทีบอกนอนหงายเลย
อืม
เหยียบอกจับหัวกรีดหน้ากรีดข้างนี้นะ
อ่าฮะ
คือเรารู้จะทำยังไงไปเลย
ครับ
เราก็อยากให้มันเจ็บให้เจ็บให้ถึงที่สุดอ่ะ
ครับโดยการที่เหยียบอกไว้
ใช่
ไม่ให้ดิ้นถูกไหม
เหยียบอกจับหัว
แล้วก็ล็อกหัวอืม
ขึ้นมากรีด
อืม
แล้วจนแบบว่าข้างนอกไปเช็คไปติดต่อยังไงได้เงินกลับ
อืมสุดท้ายแล้วได้เงินกลับมา
กลับมาไอ้นั่นไปขอขึ้นซอย
อืม
ไม่ขออยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วถ้าพวกเราพลาดขึ้นซอยไปไอ้นั่นจากคนไม่ดื้อนะจะเก็บยอดหมดเลยมันขึ้นไปใครพลาดขึ้นไปมันล่อหมดเลย
โอ้โห
มันล่อหมดเลย
แต่ต้องบอกว่าเป็นความคิดที่แยบยลมากนะ
โอ้โห
ในการที่แบบว่าขอขึ้นไปขังแต่โดยที่ความที่เป็นในของความที่ขึ้นไปขังเนี่ยคือต้องการที่ไปรอแก้แค้น
มันลึกเลยแหละ รอแก
รอเก็บตกกับคนที่ทำผิดขึ้นไปแล้วไปขังซอย
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วสุดท้ายมีวันนี้จนได้
มา
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา 3 ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
เริ่มผันตัวมาเป็นพ่อค้า
ครับ
จากข้างนอกข้างในข้างนอก
อ่า
ข้างนอกเราก็เป็นพ่อค้าอยู่แล้วเล็กๆ
เราเคยมีลูกค้าอยู่ข้างนอกอยู่แล้วถูกไหมฮะสมัยที่เราอยู่ข้างนอกอืม
ใช่ใช่ แต่นี่เราไม่หาลูกค้าที่ว่าเก่าๆของเราไม่เอาคือมันเล็กไปเราก็มาคุยกับเด็กในบ้านคนในบ้านคนที่ใหญ่ใหญ่มาจากเชียงใหม่เขาบอกว่าพี่มีคนรักเอามาเลยเราก็คิดคำนวณแล้วทำอาทิตย์ละ5
ครับ
ลูก 10 ลูกเงินมหาศาลนะเดือนเราได้หลายหลายแสนนะพอจุนเจือในครอบครัวของเราในเนี้ยแล้วก็เราอาจจะส่งเสียข้างนอกได้ด้วย
ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำมาถูกไหม
ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเราเพิ่งมาเริ่มคิดที่จะ
เพิ่งเริ่ม
ทำงานนอกแล้ว
ใช่โทรหาคนใหญ่ทางบางฝางเขาก็แน่ใจเลยทำได้นะได้ครับ โยนมาเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
คือเรามีตัวเชื่อมอยู่แล้วเขาเป็นตัวประกันเราอยู่เขาต่อมาเขาติดต่อมาให้เราเราได้เปอร์เซ็นต์แบบว่าร้อยๆเลย
อืม ครับ
ข้างนอกเขาทำเขาเอง
เรากินกลางอากาศแบบว่าสบายๆเลยไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปรับ
กลางอากาศสบายๆ ใช่ ถึงเวลาเราก็ส่งโทรศัพท์ให้เขาตามโทรหาพวกเขาว่าโอนตังยังไฟแรกเลยโดนบิดเลย
อืม อืม โอ้โห จำนวนเท่าไหร่ฮะ
10 ลูก
โอ้โห เพิ่งทำงานแรกด้วยนะความไว้เนื้อเชื่อใจทางนู้นด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะ
10 ลูก เครียดเลยผม
บีบเรามากเลยนะตอนนี้
โอ้โหเครียดเลย
ครับ
เราเริ่มมีนะแต่ไม่พอที่ว่าจะไปใช้หนี้เขาหรอก
อืม
ไอ้ งาน10 ลูกเนี่ยงานลูกละ160,000 190,000
โอ้ยตอนนั้นแพงมาก
โอ้โหแผง ไอ้ตัวใหญ่
ครับ
โลละ1.7 ล้าน 1.8 ล้านไม่ไหว
ครับ
เริ่มเครียดเริ่มแบบ พี่มันยังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ยพี่เอาโทรติดต่อให้ได้แล้วปิดเครื่องหมดเลยโอ้โหเราไปเช็ค
อืม
เขาเช็คพวกเขาข้างนอก
ครับ
ว่าข้างนอกวางแผนหักเขาที
อืม
วางแผนปล้นงานเขา
ไอตัวประกันที่อยู่กับเราเนี่ยนะก็โดนวางแผนโดนบิดอีกทีเหมือนกัน
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาวางเกมกันเองหรือเปล่าเพราะเรายังเด็กเขาย้ายคนใหญ่เขาพลาดอะไรมาเยอะกว่าเราอะเรื่องพ่อค้า
อ่า เราก็คิดความลังเลว่าจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้อืม
เราไม่รู้ แล้วก็ทำเฉยแล้วอีกอย่างเขาบนบ้านเดียวกันตำบลเดียวกันอะ
ครับ
วันย้ายมาจากแดนเก้าเขาย้ายมาจากเชียงรายหรือเชียงใหม่เนี่ยผมเป็นคนให้เด็กๆน้องๆนะไปช่วยแบกที่นอนขึ้นมานะ
อืม
ดูแลปูเสืออย่างดีเลยคือคนบ้านเดียวกัน
ครับ อืม
คาบข้าวไม่ต้องออก ค่าสบู่ยาสีฟันครีมทาผิวไม่ต้องออกเดี๋ยวจะมีคนดูแลของใช้ของใครหมดก็ซื้อแบ่งไปเดือนเดือนหนึ่งเดือนก็ซื้อทิ้งแจกเลยทิต้าสบู่ยาสีฟันยาสระผมอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้ไอ้หามนึกในใจเขาคงไม่ทำเรา
แต่ตัวเขาเนี่ยบอกว่าคนข้างนอกอ่ะเขาก็หักหลังเขาเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ แต่มาเฉลียวใจตรงที่ว่าเขาแอบไปใช้โทรศัพท์ที่อื่น
อืมครับ
ไปขอคนอื่นใช้โดยที่ไม่ใช่ของเรา
ทั้งที่เคยใช้ของเราอยู่ตลอด
เราก็ระแวงก็บอกคนใหญ่ที่บางขวางนะเจ้าของงานนะ
อืม ครับ
มันเป็นแบบนี้แบบนี้ครับ เขาบอกว่าอ้าวในเมื่อเขาเคยรับปากเนี่ยเขาเคยคุยกันพี่คนที่ว่าผมต่องานให้เขาทำนะเขาเคยรับปากว่าเขาเอาชีวิตเป็นประกันมีวันหนึ่งผมก็ปล่อยเรื่องยังเครียดอยู่
ครับ อืม
เสพของด้วยเนี่ย
ครับ
อื่นสมองนะฮะทำไงวะไอ้เหี้ยรับผิดชอบไม่ไหวนี่เขาอยู่บางฝางเขามาตามเราได้ทุกวันโทรมียังเวลาโทรมานะนี่วันนั้นสายเรียกมาพอดีเลยตอนประมาณบ่ายๆสายโทรศัพท์เข้ามาโทรศัพท์ผมเก็บไว้บ้านเมืองการฝากเพื่อนไว้เพื่อนก็เลยวิ่งมาตามว่าบางฝางโทรมานะ
ครับ อืม
พอเข้าไปปุ๊บหยิบโทรศัพท์มาใช้แอบใช้ข้างตู้มาลักแทงเลย
อืม
พูดคำนี้
ต้นสายที่โทรเข้ามานั่นคือเสียงที่เขาพูดว่ารักแทงเลย
ลักแทงเลยแค่นั้นเพราะเขารับปากไว้แล้วเอาชีวิตเป็นประกันนะ
ครับอืม
กดวางโทรศัพท์ฝากเพื่อนคือถ้าพลาดพังปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนเก็บไว้ให้โทรศัพท์
ครับ
ผมก็เลยไปหาเพี้ยนเป็นแบบนี้เพี้ยนว่าปะเพื่อน
อืม
เหล็กค้นตัว
เดี๋ยวนะคนคนนี้ที่เป็นต้นเหตุ
ครับ
ที่รับหน้าเสือไปอ่ะ
ใช่
ตอนนั้นทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
เขาอยู่ชั้นสอง
ครับ
อยู่ในบ้านเพชรแหละ
ครับอืม
แต่ตอนนั้น มีพี่คนหนึ่งเขาย้ายมาจากแดนเจ็ดเขาเป็นคู่ดีกับพี่โอ
อืมพี่โอลาลีเนี่ยนะครับ
เขา เป็นพี่ที่ว่านับถือกันนะเขาคนดีเขาช่วยเหลือผมนะเขามาข้างซอยแล้วก็ลงซอยปั๊บเขามาช่วยดูแลในบ้าน
ครับ
ตอนนี้ผมเริ่มเป็นหนี้เลยพอเขาเนี่ยพอพี่โป่งเนี่ย
เพราะเขาเนี่ย ครับ
พอเป็นหนี้ปุ๊บให้เขาดูแลแทนผมก็ออกลงมาแยกมาอยู่ข้างล่างกันไม่กี่คนบ้านแตกเลย1,125,000ต่างหากแล้วนะ
อืม
พอเป็นหนี้นี่อีก
นี่ก็อีกล้านกว่าถูกไหมอืม
พอบอกว่าแทงเลยเท่านั้นให้คนไปเรียก
เขาทำอะไรอยู่
อยู่ในบ้านนั่งเล่นอยู่ในบ้าน
อืม ครับ
พอเรียกลงมาปุ๊บคุย บอกพี่ พี่ไปรับปากอะไรเขาไว้พี่เอาชีวิตพี่เป็นประกันนะ
อืม
ก็ใช่พอใช่ปั๊บผมก็ฟาเหล็กหักเหล็กแทงกันเลย
อืม
นี่จังหวะผมแทงผิดเขาบิดตัวหนีไอ้เพี้ยนแทงโดนแทงเข้าสี่ข้าง
อ่า สีข้างนี่ปึ๊บ
แล้วเหล็กหนาพะเนี่ย
อืม
แบนๆนะคมสองข้างเลย
ครับ สองคม
ไอ้เพี้ยนแทงซวบมิดดั้มเลย
อืม โอ้โห
แล้วเขาเป็นคน
เข้าซี่โครงเนี่ยนะอืม
มิดดั้มเลยทะลุปอด
ครับ
เขาเป็นคนเล่นกล้ามแรงดีมากยึดสองคนยึดให้มาอยู่เลย
ครับ
ยึดแทงตรงบันไดเลย
ครับ
ไอ้เพี้ยนไปเอาหลุนมาจับโยนใส่หลุนลุนไปหน้าประตูแดนเองเลยผม
ครับ
ลุนไปบอกว่ามวดโบโดนแทงผมว่าใครแทงมันวะผมไม่รู้ชุลมุน
อืม
จนแบบว่าเขาทำคนโดนแทงนะใครแทงมึงวะทำท่าจะพูดผมบีบมือผมจับมือบีบใครแทงพี่โป้งใครแทงทั้งที่ว่าเราคนทำกันนะไปบีบมือเขาก็ตาเลือกมองอึกอักอึกอัก
อืม เออ อืม
ผมก็ลุ้นออกพบเลยผมไปถึงพบแดน8เตรียมส่งออกโรงพยาบาลนอก
ลงมานอกแล้วเหล็กนี่ยังปักอยู่ไหม
ชักออกมาแล้ว
ชักออกมาแล้วอืม
หมอแดน8ถามอีกแล้ว
อืม
ผู้คุมด้วย
ครับ
ที7ที8เต็มหมดเลยไอ้โป้งใครแทงมึงตาเหลือกออกมาผมยุ่งนอกผมได้ยินเนี่ยใครแทงมึงผมก็วิ่งเข้าไปในห้องกันแหละ
อืม อืม
ไปจับแขนเขาเขาเห็นผมก็ตาเหลือกไม่พูด
ครับ อืม
บายแดกไปหาเดี๋ยวตายชิบออกโรงพยาบาล
สุดท้ายแล้วออกโรงพยาบาล
ออกโรงพยาบาล จนรักษาตัวหายปั๊บ
ครับ
วันนั้นไอ้เพี้ยนขึ้นซอยแทนผมไอ้เพี้ยนรับแทนหมด
อืม
ผมไม่ต่อคดีขึ้นไปได้2 วันโอ้โหมันโดนแทงก็ตา
เดี๋ยวก่อนนะเพี้ยน
ไอ้เพี้ยน
ก็คือว่าเรื่องที่เราไปแทงกับคนที่รับหน้าเสือเนี่ยถูกไหมฮะที่เขาออกโรงพยาบาลนอกเนี่ยก็คือเขาไหลมาแล้วเขาบอกแล้วว่าใครทำเขาใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเพี้ยนเป็นคนรับ
ใช่ จบหมด
เรื่องก็เลยไปอยู่ที่เพี้ยนคนเดียว
เพี้ยนคนเดียว
ทำให้เพี้ยนเนี่ยต้องโดนโทษความผิดขึ้นไปขังซอยข้างบน
ทางซอยแทนผม
และก่อนหน้านี้คนที่ขังค้างอยู่ในซอยนั่นก็คือคนที่เรากรีดหน้าไว้
คือไอ้ชาติ กีดหน้าไว้
แล้วก็ไปรอเก็บโจทย์
ใช่มันลึกมาก
ใค รก็แล้วแต่ที่เป็นกลุ่มเราที่ขึ้นไปเนี่ยคือเขาจะเก็บโจทย์
ใช่
และสุดท้ายแล้วหนุ่มเพี้ยนขึ้นไปเพราะฉะนั้นเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นเพี้ยนโดน
เพี้ยนขึ้นซอยได้ประมาณ2 วันเพี้ยนนอนเปซอยมันแน่นและระหว่างที่ว่าไอ้ชาติขึ้นซอยนะมันไม่มีเรื่องที่ว่าจะตีต่อยเตะใครในซอยเลยนะ
อ๋อก็คือว่านอกจากชาติแล้วก็มีคนอื่นขังอยู่ด้วยถูกไหมฮะ
เหมือนมันเก็บกดรอ ขังด้วยแต่ไม่ใช่ชุดพวกผมขึ้นไปไง
ก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
วันแรกมันปล่อยให้เพี้ยนตายใจ
อืม
วันสองไอ้เพี้ยนก็นอนปกติผูกเปนอนแน่นผูกเปนอนห้อยตวนไว้ตรงแตงตรงแตงนะ
ครับ ครับ
ไอ้คนที่ว่าอยู่ตรงข้ามกับซอยเนี่ยเขาเห
ครับ อืม็
นว่าไอ้ชาติกระชากตวนลงมาแทงอ่ะ
อืม
แล้วเหล็กเลิกในซอยมันหมีหมดแล้วขวดซอสมันฟาดกับลูกกงอ่ะ
ครับ ตีกับลูกกรงให้แตกก็เป็นปากฉลาม
แตก ก็แทง โอ้ไอ้เพี้ยนโดนไม่รู้กี่สิบโลเพี้ยนนายผูกพอจะรอหิ้วไอ้เพี้ยนแบบห้อยทิ้งมือแล้ว
ครับ
คนไอ้เพี้ยนใครทำมึงไอ้เพี้ยนทำมึงไอ้ชาติกับไอ้อะไรเด็กประจวบคน
อืม
เท่านั้นผมก็ตะโกนลั่นเลยบอกว่าไอ้สัตว์จะเหยียบดินนะไอ้สัตว์คือเราแค้นมากอะนะ
อืม
จนไอ้เพี้ยนออกโรงพยาบาลไปแล้วมันเย็บแผลได้ไม่กี่วันเอง
ครับ
มันเจาะหมดเลยนะเจาะไส้เจาะพาพุง
อ๋อที่โดนมาก็คือว่าบริเวณช่วงท้องช่วง
ช่วงท้องช่วงหน้า
หน้าด้วย
เข้าเนี่ยหนังใต้ตาขาดเลยนะ
อือฮะ
ของมันน่ะของมันไม่มีผม
ครับครับครับ
ของมันในเพี้ยนขาดหมดเลยแล้วเย็บมา ขอหม้อกลับเลยมันห่วงผม
อือฮึ
มันรักผมมากเลยเนี่ย
ครับ
พอผมดูแลมันวันที่ว่ามันมาตั้งแต่วันแรก
ครับพอรักษาแผลอะไรเสร็จปุ๊บเย็บ
ไม่หายเลยนะมันมาเลยกลับเลยขอกลับเลย
คือปุ๊บ คือวันนั้นเลย
แล้วขอเข้าแดนเดิมเลยนะพอเพียงผมน้ำตาไหลเลยผมเห็นเพื่อนแบบมึงกลับมาทำไม
อืม
ผมห่วงเพื่อนน้ำตาไหลผมก็น้ำตาคออยู่นะกัดฟันเลยนะ ไม่ต้องกลัวเพื่อนเพื่อนไปรักษาตัวนะไปพักฟื้นแดน8มันก็เชื่อผมนะ
ครับ
มันก็ให้ผู้คุมไปส่งมันที่แดน8มันก็มาส่งซิกบอกผมก่อนนะมันตีธงบอกผม
เหมือนต้องการที่จะมาบอกให้เรารู้ตัว ว่าอย่าพลาดขึ้นไปข้างบนนะ
ทำอะไรประคองตัวเองนะอย่าพลาดผมก็ยังประคองอยู่ยังเดินแหลงครึ่งไม่แหลงครึ่งยัง 50-50 เริ่มลดหน่อย
อือฮึ เริ่มแต่เริ่มเบาลงใช่ไหม จากที่เดินแรงไม่สนโลกไม่สนใคร
แต่ไม่ได้กลัวข้างบนนะ
ครับ
แต่กลัวเราพลาดไปที่ว่าโดยที่ว่าเราไม่มีทางสู้พอเหล็กเลิกเราข้างบนนั้นเราไม่ใช่คนของเราเลยอ่ะ
นะฮะ
มันหมดแล้วอ่ะพอมันอยู่นาน
แล้วซึ่งเขาอยู่ก่อนเราอยู่แล้วถูกไหมพวกที่อยู่ในซอยก็ต้องเป็นพวกของเขาด้วยถูกไหม
ใช่ครับ จนใช้ชีวิตปกติขายของในเรือนจำตอนนั้นเป็นเอเย่นใหญ่ที่สุดแล้วตอนนั้นไอ้อึงคอนถมเอาของเข้ามากี่มัดไม่รู้
ครับ อืม ครับ
กี่จีไม่รู้จะ 10 จี
ครับ
20 จีขีดหนึ่ง2 ขีดโลหนึ่งไอ้รักตัดหมด
อืม
ตัดเพื่อมาอยู่ที่ตัวเองที่บ้านเราบ้านอึงเกษมไม่แทบไม่มีจะมีบ้านพิพันธ์
อืม
มังกรดำ
ครับ
บ้านพิยกตาบุรี
ครับ
แค่นั้นแหละแค่ที่ว่าจะมีได้นะ
ครับ
บ้านนครธม
อืม
บ้านลาดบุรีแค่นั้นแหละ
ครับ
ซีกันคือเขามีช่องทางเขาก็เอามาเข้ามาทำกินได้แต่เขามีปั๊บถ้าเกิดเข้ามาปั๊บเขามาสะกิดบอกเราให้พี่ออกก่อนนะ
อืม
เราก็เหยียบปุ๊บของเขาหมดปั๊บเราเปิดพอเราบอกว่าต้องการใช้เงินพี่เหยียบก่อนนะเดี๋ยวผมเปิดก่อน
อืม
มันเอื้อกันช่วยกัน
ก็จะเป็นอย่างนี้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไปเอื้อกันไป
จังหวะวันนั้นตอนนั้นงานขาดหมดเลย
ครับ
ขาดจู่โจมเข้าแบบทุกวันติดติดติดขาดไม่มีใครเปิดเลย
อืม
ผมก็เลยไอ้เหี้ยของเราก็หมด
อืม
เราก็ไปของไม่มีใครเปิดเลยมีเด็กนครถมแต่ว่าออกไปอยู่บ้านอื่นแอบตัดมาขาย แอบมาขายผมก็เลยซื้อมาเล่นเองที่เล่นไปเล่นทุกวันก็จ่ายกันปกติทุกวันโอนให้ทุกวันมีวันหนึ่งผมหักแต่ว่า
อืม หักในที่นี้คือไม่จ่าย
น็อก
อ๋อหักคือหักน็อก
หัก แต่ว่าของเก่ายังค้างอยู่นะ
ครับ
ของเก่ายังค้างอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทมั้ง
ที่ต้องไปจ่ายเขาเนี่ย
ใช่แต่เราก็จ่ายปกตินะแต่ว่าเป็นเงินโอนบุรีเราก็มีตอนนั้น
ครับ อืม
แต่อันนี้ว่าเรายังไม่ให้คือเดี๋ยวเราก็ต้องเอามาใช้อีก
อืม ก็กล่าวว่าเดี๋ยวค่อยโอนทีเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้
เด็กคอนถมที่ว่ามาตัดยามาขายเนี่ยมาสะกิด บายขาวเนี่ยโกส่งเลขบัญชีฝาหงุดหงิดฝาโมโห
ครับ
เราหักด้วยนะ
ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรด้วยอ่ะ
รับเลขบัญชีปุ๊บขยำโยนทิ้งใส่ที่เคลียร์บุรีเลย
อืม
ต่อหน้ามันเนี่ย
ครับ
มันลงไปปุ๊บมันไปบอกพวกมัน
อืม
ไอ้หน้าร้ายนี่ขึ้นนำหน้ามาเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาทำอะไรนะขึ้นมาปุ๊บ
ครับ ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอ่ะอืม
เรายัง งงอยู่ขึ้นมาปั๊บไอ้เฮียมันล่อมาปิดกองเรา ชักเหล็กมาเหล็ก
เขาขึ้นมากี่คน
น่าจะตกเกือบ20 คน
เกือบ20คน แล้วเรานอนอยู่ตรงนั้นคืออยู่ใครอยู่บ้าง
ก็ หลายคน
ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกัน
มีป้าประจวบด้วยข้างๆนะป้าประจวบแล้วพวกพี่แจ็คพวกพี่บอยระเบิดพี่บอยอาก้าก็อยู่
อืม อ่า
แล้วก็พวกนาวใหญ่นอนอยู่ในบ้านก็นอนอยู่ก็ต่างคนเขาเห็นแล้วมีเรื่องแน่เขาโดดเอาโต๊ะตีกันบ้างอะไรบ้างนะ
อืม อืม
เราไอ้เฮ้ยมาแทงกูนี่วะ
อืม
พอไอ้นาลายแทงเหล็กปั๊บผมปัดพอปัดปุ๊บ
อืมเราแทงมาปัด
มันตี แตะพอแทงมือฝาปุ๊บปัดออกปุ๊บพอหลุดปั๊บมามือถือไม้มาอันไง
อ่า ครับ อืม
ทั้งเหล็กทั้งไม้
อืม
พอเหล็กพลาดปุ๊บมาไม้ตีมือรับ
เราก็มือรับอีกอืม
เซแล้ววิ่งเซไปที่ย่ามพอดีเลยลวงเหล็กในย่าม
ครับ เราได้อาวุธแล้วคือเหล็กเราอยู่ในย่ามนี้
ขวบแทงมั่งอะทีเนี้ย
อืม ครับ
ผู้พี่ๆแล้วช่วยเราอยู่อะ
อืม
มันก็ถอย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 นี่เราควบไปเนี้ยไปเหยียบขวดเอสลื่น
วางอยู่เนี่ยนะ
ฟางอยู่กับพื้นเลย
คือกิ้งอยู่
ขวดเปล่าขวดเปล่า
อ่า
ลื่นปุ๊บหงายท้องตึงเลย
อืม
หลักที่เราเป็นต่อนะ
ครับ
มันกลับมา
อืม
ถึงลัดโอ้โหแทงเข้านี่เข้านี่เข้าข้างหลัง
อ่า
35 รู
ทั้งหมดกี่รูนะ
37ทั้งหมด
37รูกับไอ้เหยียบขวดเอสลื่นหงายท้องเนี่ยนะ
ครับ ขวดเอส ขวดเอสขวดเดียว
โอ้โห
เป็นฟืนขัดมัน
ครับ
ลื่นตามขวดเอสเลย
แล้วงี้พอลื่นปุ๊บเราหงายท้องถูกไหมพอหงายท้องปุ๊บทีนี้ทางฝั่งที่เราวิ่งกวดเขาอยู่เนี่ยกลับมาหมดเลยทั้งหมด30คนอะนะ
หงายท้อง มันกลับมาหมดเลย 20 คนแต่ว่า
20 คน
คนที่ว่ามาค่อมเราอะ
แล้วก็มีคนมากระโดดค่อมเรา
ค่อมเรา
คนที่แทงเราอ่ะทีแรกกดเข้าไป
ที่บาร์ก่อน
ที่บ่าก่อนทีหนึ่งปุ๊บ
แล้วมาที่ข้างหู
ข้างหู
แล้วก็จังหวะลัดพอเริ่มเจ็บแล้วว่ะ
อ่า
มันลงกึด
ครับ
ลงไปอ่ะ
อืม
เราก็ลัดเลย
อืม
ลัดแล้วก็แทงมั่งเราจ้วงมั่งจ้วงหลังมั่งจ้ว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 ง
เราก็จ้วงเขาบ้าง
มันก็จ้วงแล้วมั่งมันก็จ้วงจ้วงจ้วง
โอ้ ลักษณะก็คือเป็นการกอดกันรัดกัน
เนี่ยกอดกันกอดจ้วงกันมาเนี่ย
ก็จ้วงจ้วงนี้
จ้วงมาเนี่ยจ้วงมานี่เลย
อืม
นะ
ก็จ้วงกันแบบไม่คิดเลยอ่ะไม่นับเลยถูกไหม
ถ้าเจ้าที่มาระงับเหตุไม่ทันก็ยังนอนจ้วงกันอยู่ไม่รู้ใครหมดแรงก่อนโดนตายต้องตายข้างคนนั้น
เออ
ไม่รู้ผมหรือมันพอจังหวะที่ว่ามันเหลือมาลัดผมคนเดียวพี่ๆก็ช่วยอยู่เฟี้ยงกันตีกันอยู่พงพังพงผ้าอยู่เนี่ยลองกันผมเนี่ย
อืม
ตีกันแหลกเลยตีกันแทงกันควบกันวิ่งกันเต็มตัวเสื้อบิ๊กแม็กยีนสียีนกระดุมมุก
อืม อืม
เปียกโซกด้วยเลือดทั้งหมดเลย
ครับ
เจ้าที่มาระงับเหตุเอาผมลงไปเลือดเปียกทั้งตัวเลย
เออ
ตัวนี่หนาวเลย
ครับแต่เสื้อเราเป็นเสื้อสีดำไง
ใช่ฮะ
ไม่เห็นเลือดแต่คือจากความที่ชุ่มไปเนี่ยคือเลือดเรารู้แล้ว
ชุ่มเลือดทั้งเลือดเราต้องมีเลือดมันไปเลย
ถูกไหมฮะ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าจะกี่รูต่อกี่รูอ่ะแต่เรารู้ว่าที่รู้ว่าหลังเราชุ่มไปหมดแล้วถูกไหมฮะ
ไม่รู้ ชุ่มหมดแหละ
แล้วฝั่งเขาอ่ะที่เรานั่งจ้วงกับเขาอ่ะทางนั้นเราคิดว่าเราก็ได้ไปหลายรูไหม
ได้ไปหลายรูแต่ว่าไม่เหมือนที่เราโดนบางๆ
อืม ครับ
ของเรากดมามิดสองทีแล้วก็ข้างหลังไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ก็ยังช้าทั้งตัว
ครับ
ลงไปเดินไปกับเจ้าที่
แล้วที่มาระงับเหตุแล้ว
ไปทั้งสองฝ่ายเลย
ครับ
จับยายแดน
อืม
ของเราอยู่ไปหาหมอออกโรงพยาบาล
อ่า ครับ
หมอว่าพันวาดถ้าเข้าไปอีกเซนเดียวตายนะพันวาดนะโอ้โหขึ้นทีนี้
ตรงไหนฮะ
แผลข้างหู
แผลข้างหูเนี่ยนะ
อวัยวะพวกสมองพวกก้านสมองอะไรพวกนี้
โอ้ ถ้าลึกไปอีกหน่อยใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมฮะนี่
มันพานเนี่ยตรงนี้มันกึบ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 เนี่ย
ครับ
แล้วต่างคนต่างแยกย้ายกันนะพวกนั้นก็โดนย้ายมั่งอะไรมั่งนะ
ครับแล้วเราล่ะ
ผมก็ยังแก้ได้แต่ว่า
เรายังอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม ผมแก้วันนั้นผมก็กลับมาแก้
กลับมาแก้ไหม
กลับมาแก้
แล้วก่อนนะคือไปลงไปพอออกไปทำแผลไม่ได้ถึงออกโรงพยาบาลนอกถูกไหม
ไม่แดนแปด
แค่ออกแดนพยาบาล
แดนแปด
ไปรักษาแผลไปล้างแผลไปดูแผลหลังจากนั้นก็หมอทำแผลมาให้เสร็จปุ๊บก็กลับมาที่แดนพอกลับมาที่แดนแล้วเกิดการแก้กันอีกเหรอ
ใช่ ให้กลับ แก้
เล่าให้ฟังหน่อยแก้ยังไง
เจ้าที่จะไขห้องตอนเช้าผมอยู่ห้อง4ห้อง5นี่ก็คือบ้านเพชรบ้านประจวบอยู่ด้วยกันห้อง6ห้อง7เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ห้อง7หรือว่าห้อง6นี่เจ้าที่เปิดห้องผมก่อนตำหลักเป็นบางวันเขาจะเปิดหัวนู่นก่อนห้อง16ก่อนบางวันก็เปิดหัวห้อง1ก่อน
ครับ ครับ แล้วแต่เจ้าหน้าที่ไหม
แล้วเจ้าที่
ครับ
แต่วันนั้นดวงผมดี เปิดทั้ง1 2 3 4 พอเปิด4ก่อนปั๊บผมก็รอเลยทั้งๆก่อนนายเขารู้เลยนะว่าพรุ่งนี้เพิ่งมีปัญหากันไปเขาเปิดห้องผมก่อน
ครับ ครับ
แล้วเปิดห้องมันต่อพอเปิดห้องมันนายเดินไปอีกห้องปั๊บผมโดดถีบประตูเลย เขาไปรอดเละเทะเลย
ไม่มีอาวุธ
มีแต่ว่ามันแทงไม่ได้อะมันแทงมันหยุดกันหมดนะ
ครับ
จนนายเข้ามาแล้วครับเหตุทันคือก็มันแก้ทันทีเลยไม่ให้ตั้งตัวแหละ
ครับ
มันก็มีนะของเราก็เตรียมไว้แล้วอ่ะคือผมโดนอ่ะเด็กในบ้านก็เอาขึ้นไปรอให้แล้ว
ครับ
คือกะลงห้องก็สาดกันข้างล่างเลยแต่นี้ว่าเปิดห้อง
ครับ แต่ไม่ทันลงล่าง
ผมโมโหคำว่าหมอว่าอีกเซนเดียวตายจนเขาเอาทางนู้นยายแล้วพี่พันธุ์มาเคลียร์พี่พันธุ์มาเคลียร์จบก็เลยให้พี่พันธุ์เขาเรารักเขาเรานับถือเขานี่เราผิดด้วยเราไม่ได้โอนค่ายาให้เขา
คือต้นสายปลายเหตุอะคือเราผิด
แล้วเรายามเขาคือกำเลขบัญชีโยนใส่ที่คิวบุรี
แต่ไปมานี่คือว่าเป็นการยกบ้านตีกันเลยนะ
ยกบ้านตีกัน
ถูกไหมฮะมันเป็นแผลรวมหรือว่าเป็นแผลเราแผลเดียว
แผลเราตีแผลเดียว
แผลเราแผลเดียวเลยเหรอ
แผลยาม
ครับ
เขา
แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
แล้วก็มาใช้ชีวิตปกติเริ่มทำงานนอก
จากงานแรกที่พังไปแล้วก็แต่ก็ยังทำต่อถูกไหมฮะ
โยนงานให้น้องชายเกมอีกเจ้าที่จู่โจมมาหาที่น้องไอ้รักก่อนเลยก็เคลียร์อีกเรายังพอมีเงินเคลียร์เจ้าที่จบเรื่องจบ ไม่ต่อคดีไม่อะไรทั้งสิ้น
ครับ
จบจนวันหนึ่งคนใหญ่คือพวกของลูกพี่
ครับ
มาเป็นใหญ่ที่เรือนจำคือเขาให้สิทธิ์เราเต็มที่ผมเดินได้ทุกแดนเลย ทีนี้เราโอ้โหนึกในใจโอ้โห นี่เงินทั้งนั้นแหละ แล้วพวกเราก็สบายที่นี้ผมเดินไปหาพี่เสือราชบุรีนะหาพี่โอไปทั่วเดินเซิงอ่ะเหมือนกับเราเก็บกดอ่ะเราเดินทั่วเลย
ครับ เข้าแดนนู้นออกแดนนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ส่งของด้วยอะไรด้วยนะทำธุรกิจด้วยส่งของด้วยอะไรด้วยไอ้ห่าเอ้ยบอกคนใหญ่เดี๋ยวไปอยู่แดนเก้าดีกว่าเขาเอาผมไปแดนเก้าเลยไปแดนเก้าไปเจอบางมัด
ครับ ไปเจอกับบังมัดคลองตัน
ใช่
ที่แดนเก้าทำไมอ่ะอยู่ดีเราก็อยู่ตรงนี้ก็คือก็สบายอยู่แล้วพูดถึงอ่ะทำไมจะต้องอยากที่จะย้ายไปแดนเก้าเพราะอะไร
อยาก ไปหาผลประโยชน์
ยุคนั้นคือแดนเก้านี่คือว่าเป็นแดนที่แบบเท็กซัสเลย
โอ้โหเท็กซัสเลย มีทุกอย่างยกเว้นผู้หญิง
แล้วเรารู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นมีบังมัดคลองตันอยู่แดนเก้าด้วย
รู้
รู้แล้ว
แกโพดำยายไปแดนเก้าใช่ไหม
ครับ
บางมัดอยู่นั่นแล้วขายใหญ่อยู่นั่นเยอะคนมีตังค์นั่นเลย
ครับ
เราก็บอกลูกพี่พี่เอาผมไป แฟนเก่าผมรออีก2-3 วันเอาผมไปปั๊บก็เอาให้ผมอยู่นิ่งๆก่อนอยู่เซิงกินนอนไปธรรมดาเซิงใช้โทรศัพท์ธุรกิจมันเยอะมากมหาศาลโคก
ครับ
ปล่อยเช่าโทรศัพท์นี่ชั่วโมง300,000
อือหือ
ปล่อยเช่าโทรศัพท์นะ
ชั่วโมงหนึ่ง300,000
ไม่ได้ว่าใช้ทีเดียวชั่วโมงนะ
ครับ
วันนี้ผมไปใช้เนี่ยโคกปล่อยเช่า
อืม
ผมไปใช้10 นาทีก่อน
อืม
เขาให้5 นาที10 นาทีนะ
อ่า
แต่ว่าจ่ายก่อนนะ300,000นะ
โอ้
ใช้วันละ
คือจ่ายหมดก่อนเลยแต่มันทยอยใช้
วันละ
ภายใน1 ชั่วโมงเนี่ยคือว่าแต่ใช้ได้ทีละครั้งละ5 นาที 10 นาที
5 นาที 10 นาทีแล้วแต่ความจำเป็น
แล้วก็บวกไปบวกไปพรุ่งนี้มันก็
หักไปหักไป
หักไปหักไป จนครบชั่วโมง
แบบนี้นะ แต่เราไปใช้ฟรี
โอ้โห โอ้วันมันไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะผมให้เช่าโทรศัพท์อย่างเดียวพอแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ว่าปล่อยเช่าได้ทุกคนนี่
ครับก็สัมปทานมีสัมปทานอืมครับ
ต้อง สัมปทาน เคลียร์ให้ถึง
ครับ
เปิดบอลไผ่เก้าเก็บผ้าตงโอ้โห
อืม
เท็กซัสเลย
ครับ
อีเกตกระเทย
อืม
ขายของสดอย่างเดียวไม่ต้องทำของผิดเลย
อืม
ง่ายๆเลยนะขายของสดปูหอยหมึกกุ้งกระมังซักผ้าสีดำกระมังประมาณนี้นะ
ครับ ครับ อืม
3 กระมัง200,000คนในนั้นเขาก็อวดรวยกันนะ
เออ
มึงซื้อหาเฮ้ยมึงซื้อได้ว่า3 กระมังกูซื้อ3 กระมังเนี่ย
เออ
บางคนซื้อ4 กระมังแต่กินได้หมดนะ
โอ้โหอิจฉาเกตเลยอ่ะ
รู้จักเกณฑ์ไหม
ฮะไม่รู้แต่คือว่าอิจฉาแทนเลยอ่ะ
โอ้โหแต่มันพักได้พักเดียว
แล้ววันหนึ่งขายได้กี่กะมัง
โอ้โหแล้วขายยาเยอะอ่ะ
อืม
ผู้เจ้าพ่อระดับประเทศระดับชาติระดับพ่อค้ายาข้ามชาติอะไรเยอะน้ำแพ็คนี่สั่งเข้ามาลุ้นรถกันแบบรถเข็นใหญ่ๆ
ครับ
เอามาทำรั้วบ้านกัน
อืม
บ้านไหนรั้วใหญ่ในบ้านนั้นมีตังค์
เอามาทำรั้วบ้าน
นี่มีใครเขาจะยอมอ่ะอายกันเลย
เออ
กูก็มี
เออ
มึงได้มีคนเดียว
เออมึงสูงเหรอได้
กูก็สั่งสูงเท่ากัน
เออ
จะมากกว่าด้วย
อืม
พอนี่มากปุ๊บทางนู้นสั่งอีกอาทิตย์เยียบ
ก็เป็นแบบนี้เลย
อาทิตย์
เกทับกันไปทับกันมาเลย
จนที่ล่างมาจู่โจมเก็บหมดเหลี่ยมเลยนำ
อืม
ปล่อยโล่ง
อืม
คือเก็บมาค่ายต่อมาค่ายนักโทษต่อเหมือนเดิม
เออ อืม
โล่งหมดแล้วยุคนั้นนี่โทรศัพท์มือถือนี่ใช้ยากมากแต่หาสัญญาณกันว่าใครมีโทรศัพท์นะค่อยๆหากันเลยนะทีแรกคือคนหาสัญญาณด้วยตัวเอง
อืมยังไงฮะ
กด จะมีเครื่องธรรมดาซัมซุงฮีโร่นะ
ครับ
ตอนนั้นมันล้านกว่าบาทละเครื่องหนึ่งนะ
ซัมซุงฮีโร่เนี่ยนะ ล้านกว่าบาท
เครื่องเป่า
ข้างนอกตัวไม่ถึงพันมั้งซัมซุงฮีโร่
300 500นะ
เออ หูย
ตอนที่ผมย้ายไปแดงเก้ามัน1,100,000แล้ว
ครับ
เครื่องเป่าไม่มีที่ชาร์จไม่มี
1,100,000นี่ปีอะไรฮะ
ปลาย57 57 56เนี่ย
อือหือ ครับ
ไม่มีที่ชาร์จ
อืม
ไม่มีซิม
อืมล้านหนึ่งก็ไม่ได้มีครบนะไม่มีซิมไม่มีที่ชาร์จ
ที่ชาร์จต้องซื้อต่างหาก
อืม
ซิมก็ต้องซื้อต่างหากตอนนั้นเจ้าที่ขับป้ายแดงทั้งหมด
อืม
ตอนนั้นเขาดังเลยข่าวข้างนอกก็ดังนะ
ครับ
ข่าวข้างนอกคดีซัดทอดเต็มหมดเลย
ครับ
เขาบินเดี๋ยวซัดทอดเข้าเขาบินเข้าบินแล้วเจ้าที่เข้าไปหาผู้ขายใหญ่เฮีย
อืมอืม อืม
ไม่มีรถ2 อาทิตย์มาแล้วจอด่านจำ
อืม
ป้ายแดง
ครับ
นี่ความโลภของเจ้าที่คนที่ได้รถจากเฮียนั่นไปแล้วขายใหญ่สุดเลยนะในเขาบินไม่รู้จักพอเข้าไปหาเขาอีก
อืม
จะไปจับโทรศัพท์เขาเขาก็เลยจับโทรศัพท์แล้วก็สะบัดมือว่าเอ้ยยังไงว่าเฮียผมอยากได้แม็กเปลี่ยนแม็กใหม่เขาว่าได้เขาวางงานเลยเป็ดหรือพวกหมูอะไรสักอย่างหมูหั่นหรือว่าอะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วก็ฝากคองเขาเข้ามาเขาเกมยาวหมดเลยเจ้าที่
อืม อืม
เกมเต็มเครื่องเลยขี้เต็มเกงเลย
หูยคือในนั้นน่ะที่ให้เอามานี่คือว่าของกลางทั้งหมดเลย
ที่หิ้วมา ของกลางหมดเลยก่อนที่เขาไม่ได้ให้หิ้วมาที่เรือนจำเขาไว้บ้านพักก่อนเขามาตอนเย็นตอนเย็นอีกวันหนึ่งคือมาฝากไว้เดี๋ยวเอาฝากไว้ให้เราชอนี่นี่นะ
อืม ครับ อืม อืม
วนเรียกสอบกันเละเทะเลย
อืม
นักโทษนะ
ครับ
เกมกาวอยู่ด้านลี เพี้ย
ตบหน้าน้องเราเลยเหรอ
ตบหน้าน้องผมก็นั่งเฉยเซพักพอนั่งปุ๊บตบอีกแล้วโอ้ผมโมโหแย่เลยผมขึ้นไม่ได้อยู่แถวปล่อยแถวเสร็จปุ๊บกดเคารพธงชาติสวดมนต์เสร็จปุ๊บผมให้น้องผมนั่งอยู่ด้วยแล้วก็ทั้งหมดเองนั่งอยู่
อืม อืม ครับ
มึงสดนักเลยมึงเก่าเลยมึงเดินตามขายใหญ่มึงเก่าเลย
อืม
เขาห้าวผมเป็นขายใหญ่จริงๆได้หารู้นะรู้ไหมมันเดินตามพี่มัน
ก็หมายถึงเรา อืม
ไปไหนไปพี่มันคืออยากให้รู้ว่าเนี่ยน้องกูนะ
ครับ
คนก็ในคุกนักโทษไม่มีใครได้เกลียดน้องผมรักน้องทุกคนคือผมพยายามปูทางให้น้องผมเพื่อวันใดวันหนึ่งผมออกจากคุกไปน้องผมจะได้อยู่สบาย
อืม อืม
มีพี่ชายอยู่คนแถวบ้านพิการท่อนล่างนั่งวีแชร์
ครับไปติดอยู่ในคุกอืม
กินอยู่ด้วยกันเขาเคยช่วยเหลือผมไว้ตั้งแต่ข้างนอกปั่นวีแชร์ไปเลยนะปั่นไปปาดหน้าเจ้าที่เลย
ครับ
ขอร้องยกมือไหว้ มือว่ามือจะปัดมือเขาแต่ปัดไม่โดน
ครับ
ยกมือไหว้หน้าขอแล้วน้องผมเดินไปกระชากวีแชร์เลยไม่ต้องขอมัน
อืม
กระชากเอ็ดกลับมาไม่ขอได้ไงเฮียน้องมึงโดนนะ
อืม
บอกรู้แล้วหัวชากเอ็ดกลับมาลุนเอ็ดกลับมาออกมาจากกลุ่มที่ว่าเจ้าที่กำลังตีน้องผมนะ
ครับ
เดี๋ยวหมวดอีกคนเข้ามาเมาเข้ามากินเหล้าเหม็นหึ่งมาเลยไม่เห็นหมวดคนนี้กำลังตบน้องผมตีน้องผมก็เรียกน้องผมเข้าไปในไฟไปเตะน้องผมอีก
เตะซ้ำอีก
เมาเข้ามาร่วมคือมาช่วยกัน
ด้วยความเมามา ครับ
เตะผมก็เลย
สำหรับ FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ